บุตรสาวแอนสิเรียมเปลี่ยนไปมาก เป็นอีกหนึ่งทายาทบุตรสาวในวงการบันเทิงที่มีความร่าออร่าสวยน่าจับน่ามองสำหรับน้องนนนี่นลนีออแกน บุตรสาวคนเดียวของแอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์กับอดีตสามีบิลลี่โอแกน ปัจจุบันน้องนนนี่นลนีก็ได้อายุ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เรียกได้ว่าความสวยไม่แพ้คุณแม่เลยทีเดียว ล่าสุดเจ้าตัวน้องนนนี่ก็ได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเสื้อสีแดงตัวจิ๋วๆหุ่นดีสุดๆ และสำหรับน้องนนนี่นลนีดีกรีไม่ธรรมดา นอกจากความสวยตีคู่สูสีกับคุณแม่มาแบบติดๆแล้ว เรื่องการศึกษาก็เลิศ เพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้เข้าศึกษาในระดับมัธยมในประเทศไทย เป็นโรงเรียนประจำก่อนที่เธอจะบินลัดฟ้าไปศึกษาต่อที่ปริญญาตรีอยู่ที่ประเทศอังกฤษ โดยก่อนหน้านี้น้องนนนี่ก็เคยคบหากับอดีตแฟนหนุ่มที่ถึงขั้นตกลงปลงใจแต่งงานกันแล้ว แต่สุดท้ายก็ไปต่อไม่ไหวจำใจแยกทางกันในที่สุด ซึ่งสาวนนนี่ก็ได้ออกมาเปิดเผยให้สัมภาษณ์หลังจากถูกโยงต่างๆนานา ตอนนั้นหลายๆเหตุผลที่ให้ไปอยู่ต่างประเทศ พอเราได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกไม่ดี เก็บไว้ในใจอยู่นาน เมื่อถามน้องนนนี่เองเหมือนมีครอบครัวแล้วตอนที่ไปอยู่ต่างประเทศ ใช่ค่ะแต่งงานแล้ว ซึ่งตัวคุณแม่เองก็ค่อนข้างตกใจ ตอนนั้นพอเรารู้ว่าเราจะแต่งงานเขาก็อึ้งๆไป ตกใจอยู่เหมือนกัน เขาก็ถามว่าคิดดีแล้วหรอ ก็ให้ทบทวนดู ซึ่งปัจจุบันความรักของน้องนนนี่ก็ได้จบลงแล้ว ด้วยเหตุผลที่เธอเล่าว่า สมมุติเราคบกันต่อไปแล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไม่มีความสุข มันก็จะทำทุกอย่างไม่มีความสุขก็อย่าฝืนเลยดีกว่า เราอาจจะจบกันได้ แต่ก็กลับมาอยู่ที่ว่าแม่หนูมันก็คุ้ม เพราะว่าเราได้ความความรักที่เราไม่ได้เห็นมานานตั้งแต่เด็กๆ กลับมาเราก็มีความสุขมากกว่า กับมุมมองความรักก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ เราโอเคคบกับใครแล้วเราก็จะเต็มที่กับมัน พอเดินทางมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็ไม่อยากจะฝืนมันแล้ว ส่วนตอนนี้เราก็โสดไม่มีใครค่ะ